การวัดและการประเมินผลนะคะ เป็นกระบวนการวัดผลที่กระทำอย่างมีระบบ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบความสามารถของบุคคล โดยใช้ข้อสอบหรือคำถาม เพื่อไปกระตุ้นให้สมองเนี่ยแสดงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาค่ะ ความสำคัญของการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้นะคะ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่จำเป็นในการพิจารณาว่าผู้เรียนเกิดคุณภาพ การเรียนรู้ผลตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และมาตรฐานการเรียนรู้จากประเภทของการประเมิน โดยเฉพาะการแบ่งประเภทโดยใช้จุดประสงค์ของการประเมินเป็นเกณฑ์ในการแบ่งประเภท จะเห็นว่าการวัดและการประเมินผลการเรียนนอกจากจะมีประโยชน์โดยตรงต่อผู้เรียนแล้ว ยังสะท้อนถึงประสิทธิภาพการการสอนของคุณครู และเป็นข้อมูลสำคัญที่สะท้อนคุณภาพการดำเนินงานของการจัดการศึกษาของสถานศึกษาด้วย ดังนั้นครูและสถานศึกษาต้องมีข้อมูลผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งจากการประเมินในระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษา และระดับอื่นที่สูงขึ้น ประโยชน์ของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้จำแนกเป็นด้านๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อจัดตำแหน่ง ผลจากการวัดบอกได้ว่าผู้เรียนมีความรู้ความสามารถอยู่ในระดับใดของกลุ่ม หรือเปรียบเทียบกับเกณฑ์แล้วอยู่ในระดับใด การวัดและการประเมินเพื่อจัดตำแหน่งนี้มักใช้ในวัตถุประสงค์สองประการคือ หนึ่ง เพื่อคัดแยก สอง เพื่อแยกประเภทค่ะ หนึ่งจุดสอง เพื่อวินิจฉัย เป็นการใช้ผลการวัดและประเมินเพื่อหาจุดเด่นและจุดด้อยของผู้เรียนว่ามีปัญหาในเรื่องใด จุดใด มากน้อยเพียงใด เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจการวางแผนการจัดการเรียนรู้ และการปรับปรุงการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เครื่องมือที่ใช้วัดเพื่อการวินิจฉัยเรียกว่าแบบทดสอบวินิจฉัย หรือแบบทดสอบวินิจฉัยการเรียน ประโยชน์ของการวัดและประเมินประเภทนี้นำไปใช้ในวัตถุประสงค์สองประการดังนี้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และเพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ค่ะ หนึ่งจุดสาม เพื่อการตรวจสอบและปรับปรุง การประเมินเพื่อพัฒนา เป็นการประเมินเพื่อตรวจสอบผลการเรียนรู้ เทียบกับจุดประสงค์หรือผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ผลจากการประเมิน ใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยอาจจะปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนวิธีการสอน ปรับเปลี่ยนสื่อการสอน ใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เพื่อการเปรียบเทียบเป็นการใช้ผลการวัดและประเมินเปรียบเทียบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการจากเดิมเพียงใด และอยู่ในระดับที่พึงพอใจหรือไม่ หนึ่งจุดห้า เพื่อการตัดสิน การประเมินเพื่อการตัดสิน ผลการเรียนของผู้เรียนเป็นการประเมินรวม คือใช้ข้อมูลที่ได้จากการวัดเทียบกับเกณฑ์ เพื่อตัดสินผลการเรียนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน หรือให้ระดับคะแนนค่ะ สอง ด้านการแนะแนวนะคะ ผลจากการวัดและประเมินผู้เรียนช่วยให้ทราบว่าผู้เรียนมีปัญหาและข้อบกพร่องในเรื่องใด มากน้อยเพียงใด ซึ่งสามารถแนะนำและช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการแก้ปัญหา มีการปรับตัวได้ถูกต้อง ตรงประเด็น นอกจากนี้ผลการวัดและประเมินผลยังบ่งบอกความรู้ความสามารถ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ซึ่งสามารถนำไปใช้แนะแนวการศึกษาต่อและแนะแนวการเลือกอาชีพให้แก่ผู้เรียนได้ค่ะ ด้านที่สามนะคะ ด้านการบริหาร ข้อมูลจากการวัดและประเมินผู้เรียนช่วยให้ผู้บริหารเห็นข้อบกพร่องต่างๆ ของการจัดการเรียนรู้ เป็นการประเมินผลการปฏิบัติงานของครู และบ่งบอกถึงคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารศึกษา มักใช้ข้อมูลที่ได้จากการวัดและประเมินผลใช้ในการตัดสินใจหลายอย่าง เช่น การพัฒนาบุคลากร การจัดครูเข้าสอน การจัดโครงการการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการเรียน นอกจากนี้การวัดและประเมินผลยังให้ข้อมูลที่สำคัญในการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เพื่อรายงานผลการจัดการศึกษาสู่ผู้ปกครอง สาธารณชน หน่วยงานต้นสังกัด และนำไปสู่การรองรับการประเมินภายนอก จะเห็นจากการวัดและประเมินผลการศึกษา เป็นหัวใจสำคัญของระบบการประกันคุณภาพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาค่ะ ด้านที่สี่นะคะ ด้านการวิจัยค่ะ การวัดและการประเมินผลมีประโยชน์ต่อการวิจัยหลายประการดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อมูลจากการวัดและประเมินผลเนี่ยนำไปสู่ปัญหาการวิจัย ข้อสอง การวัดและประเมินผลเป็นเครื่องมือของการวิจัย การวิจัยใช้การวัดในการรวบรวมข้อมูลเพื่อศึกษาผลการวิจัย ขั้นตอนนี้เริ่มจากการหาหรือสร้างเครื่องมือวัด การทดลองการใช้เครื่องมือ การหาคุณภาพเครื่องมือ จนถึงการใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพแล้วรวบรวมข้อมูลการวัดตัวแปรที่ศึกษา หรืออาจต้องตีค่าข้อมูล จะเห็นได้ว่าการวัดและประเมินผลมีบทบาทสำคัญมากในการวิจัย เพราะถ้ามีการวัดไม่ดี ใช้เครื่องมือคุณภาพที่ไม่มีที่ไม่ดี ผลของการวิจัยก็จะขาดความน่าเชื่อถือไปด้วยค่ะ